นับแล้วนะ หนึ่ง สอง
อย่าหมดแรงนะอย่าขอร้อง
สาม สี่
อย่าเลยอย่าหมดแรง
ห้า
อย่าหมดแรง
หก
เมื่อกี้นะคุณได้21ใช่ไหม
เจ็ด ใช่ครับ แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้ยยังไหวอยู่เว้ย 31 32 33 34 35 36 37 38 39
นี่หนุนทำหน้าอะไรเนี่ย
40 41 42 43 44 45 46 47 48 49
พี่หนุนตัดบอมเลย
50โอ้ยังไหวเว้ย 51 52 53 54 55 56 57 58 59
เมื่อไหร่พี่หนุนจะหมดแรง
60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 79แล้วอะไร
80
81 82 83 84 85 86 87 88 89 90ถึง100พอนะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99แล้วอะไร
100
โอเค เยี่ยมมากครับ
101
ชนะน้องคุณแล้วน่ะ
เอา
พอแล้วนะ
101ดิ
พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบายก่อน
200พอ
บ๊ายบายก่อน
แม่ขอ200พอ
ไม่เอาแล้ว
แม่
มันนานเกินพอแล้วครับ โอเค บ๊ายบาย
แม่ขอน้องคุณก่อนได้ไหมอะ
ชุบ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 ด้วย ชุบชุบชุ
อ่ะเดี๋ยว
บ